ได้ทีมเรียบร้อย สิงห์เจ้าท่าเซ็นบาโจพร้อมใส่ชื่อลุย เอ ซี แอล สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซี เซ็นสัญญาคว้าตัวจอห์น บาจโจ้ ดาวยิงร่างเล็กชาวมาดากัสการ์ เหลือเพียงรอชูเสื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้น มีรายงานล่าสุดยืนยันว่าสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ทีมชั้นนำในศึกไทยลีก ได้เซ็นสัญญาดึงตัวจอห์น บาจโจ้ มาค้าแข้งในถิ่นแพทสเตเดียม อย่างเป็นทางการ โดยอดีตแข้งจากทีมค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซี จะได้รับค่าเหนื่อยราวๆเกือบเจ็ดหลักต่อเดือน และจะถูกใส่ชื่อในทีมสำหรับโควต้าต่างชาติเพื่อเตรียมลุยฟุตบอล เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่ทีมสิงห์เจ้าท่ามีคิวลงเตะช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ทั้งนี้บาโจ้ในวัย ยี่สิบเก้า ปีค้าแข้งอยู่กับสุโขทัย เอฟซี มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า โดยทำไปแล้ว สี่สิบแปด ประตูกับ ห้าสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นัด ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมค้างคาวไฟก่อนที่จะแยกทางกันเมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมา ทั้งนี้ดาวเตะมาดากัสการ์จะเข้ามาเป็นแนวรุกตัวใหม่ของสิงห์เจ้าท่าในการสู้ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด และเตรียมสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง